เฮ้ยตั้ม
ครับ
นี่มันแลมโบกินั่น
เย้ย
แลมโบกินูน
เย้ย
แลมโบกินี่
เย้ย
ถูกแล้ว
เย้ย
พี่ตั้มครับ
ครับ
วันนี้ เรามานอนอะไรกันตรงนี้ครับ
คือตอนนี้เราอยู่กันที่ Lamborghini กรุงเทพโดย Renazzo Motor ครับ
ทำไมสำเนียงต้องขนาดนี้ครับ
สำเนียงจะต้องขนาดนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ครับ คือตอนนี้เราอยู่ที่หน้า Lamborghini Aventador SVJ นะครับ
ครับผม
ซึ่ง SVJ เนี่ยก็ย่อมาจาก Super Veloce Jota
มีคำแปลไหม
Super Super แปลว่า
ซูเปอร์มาร์เก็ต ช่างมันเถอะ
อ๋อ
โอเคโอเค
Super แปลว่าแบบเยอะๆอ่ะ
เอาเยอะ
เยอะๆ
เยอะๆ Veloce เนี่ยแปลว่าเร็ว
เร็ว
Jota เนี่ยแปลว่าโหด
โยด โหด
hardcore
อืม
แปลว่าเร็วมากแบบ hardcore
ฮาร์ดคอร์
เร็วมากอย่างโหด
อ๋อ มากเร็วโหดสิ
มากเร็วโหด
มันต้องมากเร็วโหด
ใช่นั่นแหละ
เออเหมือนโหดมันดีไหมอย่างเงี้ย
รุ่นมากเร็วโหด
เราจะมาพูดถึงเรื่องของตัวนี้เลย ALA ซึ่ง ALA เนี่ยเป็นระบบ aerodynamic ของ Lamborghini มันย่อมาจาก Aerodinamica Lamborghini Attiva แต่จริงๆแล้วอ่ะ ALA เรียงแบบนี้มันผิดตามหลักไวยากรณ์นะ
เฮ้ย
อ้าว
ทำไมวะ
แต่รู้ไหมว่าทำไม
เฮ้ยทำไมวะ
ทำไมอ่ะ
พอถ้าเกิดว่ามันเรียงแบบนี้ ALA มันมีอีกความหมายหนึ่ง
เฮ้ย
อีล่าเนี่ยอีล่าในภาษา
อีล่า
อีล่า
อีล่านี่
เอล่าในภาษาอิตาเลียนแปลว่าปีกครับ
อืม
แปลว่า wing
วิ่ง
แปลว่าปีก จริงๆแล้วมันควรจะเป็น Lamborghini Aerodinamica Attiva น่าจะนะ
แล้วเมื่อกี้
น่าจะอะไรประมาณนี้
มึงคิดไปเองแล้วตั้มมึงคิดไปเองแล้วเนี่ยเขาก็ตั้งมาอย่างนี้มึงก็ไปเปลี่ยนของเขาโอ
กูก็ว่างั้นแหละ
ไม่เขาเขียนอ้ย่างนี้มันสวยดีแค่นั้นเองจริงๆแล้วอะ
เอ
เออ
ออาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้
ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่า ALA เนี่ยมันทำงานยังไงนะครับ ก็คือส่วนแรกของ ALA เนี่ยจะอยู่ที่ตัวหน้ารถ ตรงนี้คือ splitter นะ ตรงนี้นะครับจะเห็นว่ามันจะมีช่องใช่ปะเห็นช่องไหม
ช่อง
เห็น
ไอช่องเนี้ยมันมีหน้าที่เอาไว้แบบเปิดปิดได้
นี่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 
อ๋อ
นี่ชี้ดูชี้ดู
เปิดปิดได้
คือเวลาที่รถวิ่งปกติเนี่ยในสถานะปกติเนี่ยรถจะสามารถสร้าง
อืม
downforce ได้เยอะ
อ่า
แต่เมื่อรถวิ่งเข้าสู่ทางตรงเนี่ยไอแผ่นเนี้ยมันจะเปิดออก
เออ อืม
เพื่อให้อากาศที่ไหลจากด้านบนของ splitter เนี่ย
อ่า
ไหลลงสู่ด้านล่างของตัวรถ
อ๋อ
คือพับมันพับลงไหม
มันจะต้องพับลง
ใช่มันพับลง
พับ
ใช่ไหม
มันจะพับลง
ลงใช่ไหมอืม
มันมีไว้เพื่ออะไรครับพี่ตั้ม
เพราะว่าบริเวณหน้ารถเนี่ยเหนือ splitter คือส่วนที่มีแรงดันสูงหรือมี pressure สูงการที่เปิดให้อากาศมันไหลลงไปข้างล่างเนี่ยจะทำให้หนึ่งก็คือแรงดันที่อยู่เหนือ
อืม อืม
splitter
อืม
อืม
น้อยลงพอ pressure ที่อยู่เหนือ splitter น้อยลงทำให้มี drag ต่ำลงก็คือหมายถึงว่ามันลู่ลมแล้วก็วิ่งทางตรง
ได้ดีอืม
ได้ดีขึ้น
อืม
อันนี้คือหลักการของตัว ALA ในส่วนของข้างหน้าทีนี้เรามาดูส่วนที่2นั่นก็คือไอ้รูจมูกตรงเนี้ย
อืม
ข้างบนเนี้ยมันจะมีรูจมูกอยู่ก็จะมีช
อ๋อมันมีช่องเชื่อมต่อเหรอ
่องดักจากข้างล่างแล้วก็ให้อากาศไหลขึ้นข้างบนตัวนี้เขาเรียกว่า
อืม อ้าวเหรอ
S-duct
อืม
S-duct เป็น aerodynamic device อย่างหนึ่งที่อยู่ใน Formula 1
อ๋อื
อ ม
แล้วก็รถอีกรุ่นหนึ่งที่มี S-duct ก็คือ Ferrari 488 Pista
อืม
ก็จะมีตัวนี้เหมือนกันหน้าที่ของมันก็คือทำให้อากาศที่ไหลเข้ามาในนี้ปุ๊บไหลผ่านออก
แล้วก็ป๊าบข้างบน
ช่องเนี้ย ปั๊บ
อ๋อ
คือนึกออกไหมว่า pressure จะเยอะ
อืม
pressure จะเยอะ
เมื่ออากาศไหลช้า
เมื่ออากาศไหลช้า
อ่า
บริเวณไหนที่อากาศไหลเร็ว pressure จะน้อย
อ๋อโอเค
อืม
เราจะดูได้ไงว่าอากาศไหลเร็วหรือไหลช้าเราดูเส้นทางการไหลของอากาศคือบนนี้เส้นทางการไหลมันไหลแค่นี้
อืม
อืม
คือแค่นี้
เออนี่อ่ะ
แต่ว่าข้างล่างเนี่ยมันต้องไหลมาอย่างนี้
อ
ทำให้การเดินืทางของอากาศมันมากกว่า
ม
อืมอืมอืม
พอการเดินทางของอากาศมากขึ้นทำให้ความเร็วในการวิ่งของอากาศมันก็ต้องมากขึ้นตาม
อ
อืม
นั่นก็จะทำให้แรงดันอากาศที่อยู่ในบริเวณนั้นน้อยลงหรือต่ำลง
ืม อื ม
พอข้างบนวิ่งช้าข้างล่างวิ่งเร็ว
อืม
ข้างบนเกิด pressure เยอะข้างล่างเกิด pressure น้อยก็จะทำให้เกิดแรงกด
อืม
อ๋อก็เลยต้องเจาะให้มันเป็นช่องนี้ไว้
อ๋อ โอ้โห
ใช่
นี่มันแค่รูแค่นี้นี่มันจะล้ำอะไรปานนั้น
อืมนี่เอง
นั่นแหละ
โห
มันก็เป็นรูง่ายๆ
เออมันดูเป็นรูง่ายๆแบบว่ากูอยากเจาะอ่ะ
อืม
อยากเจาะอ่ะ
มันไม่ได้เจาะเอาเท่นะ
เออ
มันใช้ประโยชน์ได้จริงๆอืม
จริงๆไม่ได้แค่เท่อย่างเดียว อื
เห็นไหมเนี่ยเอามือสอดเข้าไปได้เลย
ม อ๋อนี่คือมันก็มีหลักการทำงานโอ้ย
ใช่
แหมคิดกันได้เนาะ
มา ทีนี้เรามาดูส่วนต่อไปกัน
อ่ะ โอ้
คือตรงนี้
เออ
อันนี้เนี่ยจะเห็นว่ามันจะเป็นช่องอยู่
อืมอืม
อืม
มันจะมีช่องให้ลมวิ่งเข้าไปได้นิดนึง อันเนี้ยเขาเรียกว่ามันเป็น air curtain
อ๋อไอ้ที่เคยบอกว่าไอ้มีป้านลมนั่นนะนะ
อืม
ใช่ใช่
อ๋อ
การทำงานของ air curtain ก็คือมันจะดักอากาศที่วิ่งเข้ามาด้านข้างอย่างเงี้ย
อ่า
แล้วก็วิ่งผ่านเข้ารูนี้
อืม
อ๋อ
พอผ่านรูนี้เสร็จปุ๊บ
อ่า
มันก็จะเป็นเหมือนเป็นม่านลมอ่ะมันก็จะ
ม่านลมไป อ่า
มันลม
ยิงลมไปให้เลียบตัวรถอ่ะให้เลียบไปข้างๆรถทีนี้สังเกตดูว่าถ้าเป็นของ
อ่า
McLaren
อ่า
เออเออ
เนี่ยก่อนที่จะมาเป็น Air Curtain มันจะผ่านหม้อน้ำก่อน
อ่าใช่
เออเออใช่
แต่สังเกตว่าของ Lambo ตัวนี้ SVJ เนี่ยจะไม่ผ่านอะไรเลย
อืม
จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานของ
อ๋อ
Air Curtain ตัวนี้ทำได้ดีกว่า mclaren
เพราะว่ามันมีอากาศดี
อืม
เพราะว่าอากาศมัน วิ่งด้วยความเร็วสม่ำเสมอ
อ๋อมันไม่ต้องไปติดอะไรว่างั้น
อ๋อ ไม่ต้องติดอะไรอืมอืม
ไม่ต้องไปเจอหม้อน้ำพอไปเจอหม้อน้ำแล้วความเร็วมันก็จะแบบเหมือน drop ลงไงแรงมันก็จะ
อืม
drop ลง
แล้วคือตรงนี้มันไม่มีหม้อน้ำถูกไหม
ไม่มีมันอยู่ข้าง
ไม่มี
อ๋อ
ใน
หม้อน้ำอยู่นี่
มีหม้อน้ำอยู่ตรงนู้น
หม้อน้ำอยู่นี่
แต่ว่า mclaren มันมีหม้อน้ำตรงนี้
ใช่ mclaren จะมีหม้อน้ำข้างหน้าข้างหลัง
แล้วก็หม้อน้ำตรงนี้ หม้อน้ำมันเยอะไงแต่นี่คือมีแค่หม้อน้ำตรงนู้น
คือ อันเนี้ยหม้อน้ำจะเน้นๆจะอยู่ข้างหลังซะส่วนใหญ่
อ๋อ อ๋อ
อืม
โอเค
พออากาศไหลมาทางนี้ปุ๊บ
อืม
อ่า
มันก็จะสร้างม่านอากาศไม่ให้อากาศที่อยู่ในซุ้มล้อไหลเข้าไหลออก
เออ
อ๋อกันเอาไว้เป็นอากาศประกันไว้ที
กันเอาไว้ เพราะว่าในซุ้มล้อเนี่ยเวลามันหมุนไปอ่ะอย่างที่บอกหลายๆครั้งก็คือมันจะเกิดลิฟต์ปั่นอากาศให้มาตีใน
อ่า
ตีโป่ง
ตัวโป่งรถแล้วถ้าเกิดว่าอากาศไหลเข้าไหลออกเนี้ยมันเกิดกระแสผันผวน
อืม อืม
มันก็จะส่งผลไม่ดีต่อ aerodynamic ของรถ ส่วนต่อมาก็คืออันนี้เป็นสเกิร์ตหรือว่าเป็นกระโปรง
มีอะไรอีกครับ ไม่ใช่ครับแหม
อ่า เปิดเองเล่นเอง
<laughs> ใต้ท้องรถเนี่ยเราต้องการให้มันมี pressure ต่ำที่สุด
อืม pressure อืม
เพราะฉะนั้นการที่จะให้ pressure ต่ำเนี่ยมันจะต้องกันไม่ให้อากาศจากภายนอกไหลเข้ามาเพื่อเพิ่ม
อืม
pressure ให้กับใต้ท้องรถ
อืม
เพราะว่าแรงดันเนี่ยมันจะหนีจากบริเวณที่มีแรงดันสูงไปยังบริเวณที่มีแรงดันต่ำเสมอ
อืม
นั่นก็หมายความว่าเวลาที่มันรถวิ่งไปเร็วๆเนี่ยใต้ท้องรถมีแรงดันต่ำใช่ไหมแต่ข้างรถมีแรงดันสูง
อืม มันก็จะ
ลมมันก็จะตีเข้าไปใต้ท้องรถ
จริงๆมันก็จะไหลเข้าไปเออเออ
อืม
มันก็จะปั่นป่วน
คือถ้ามันเสียหายไปมันก็จะมีผลกระทบกับรถถูกไหม
อะไรอย่างเงี้ย
ใช่
อืม
เพราะฉะนั้นเขาต้องการให้บริเวณที่มี pressure ต่ำเนี่ยอากาศจะต้องสามารถไหลเป็นระเบียบแล้วก็ได้นิ่งที่สุดซึ่ง SVJ คันนี้ดีไซน์ออกมาได้ดีมากในหลายๆส่วนเลย
แม่ เออ อืม
อืม
ส่วนข้างๆนี้ก็เป็นหม้อน้ำอัน
โห อันนี้นี่
เบิ่มเทิม
ผีใหญ่กว่าหน้าอีกอ่ะ
ใหญ่กว่าหน้ากูแม่งแต่แม่งช่องใหญ่กว่าไอ้ McLaren 720S จริงนะ
ในส่วนของด้านหลังอันนี้ก็คืออีกส่วนหนึ่งของระบบ ALA หรือว่า
ALA
ALA ย่อมาจาก
มาอีกแล้ว
Atelier LA Laker
ALA นะครับ Aerodinamica Lamborghini Attiva อันนี้ก็คือส่วนที่
เบนเล่
2 หรือว่าเป็น ALA ส่วนท้ายนะครับ ALA ในส่วนท้ายเนี่ยมันทำงานยังไง ก็คือจะเห็นว่าตรงนี้เห็นไหมมันจะมีรูอันเบอเริ่มเลย
อืม เออ
รูตรงเนี้ยเหรอ
เนี่ยนะดูเนี่ยนะ
ใช่
อ๋อ
รูอันเนี้ยมีหน้าที่เอาไว้ดักอากาศในการทำอะไร
อืม
ทำอะไร
ทำ
ทำอะไรคะ ทำอะไรฮะ
กินเร็ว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 
ไม่ กินไม่ออก
คือโดยทั่วไปถ้ามีรูลักษณะนี้ในรถคันอื่นนะ
อ่า
หนึ่งก็คือไประบายความร้อนในห้องเครื่องสองก็คือเป็น
อืม
ID
ID แบบว่าบัตรประชาชนอะไรอย่างเงี้ยนะ
นั่นแหละทุยเป็น ID ก็คือintake อ่ะเป็น intake ของเครื่องยนต์
อืม
อ่า
อืม
แต่ตัวเนี้ยพิเศษกว่าคนอื่นก็คือมีหน้าที่ในการจัดการในเรื่องของ
อืม
aerodynamic
อื ม
ทีนี้มันทำงานยังไง
ยังไงอ่ะเออ
ทำงานยังไง
ก็คือพออากาศเข้ามาในช่องนี้ ในนี้จะมีวาล์วซึ่งวาล์วเนี่ยสามารถเปิดปิดแยกกันได้ซ้ายขวา
เปิดปิดได้ด้วย
ในขณะที่รถวิ่งปกติตัวเนี้ยไม่ได้เปิด ถ้าเกิดมันปิดอยู่นะ ก็คือวิ่ง
อืม
อืมอืมอืม
ปกติปีกก็จะทำหน้าที่ในการสร้าง downforce
อืม
อืม
ก็คือสร้างแรงกดนะ
อ๋ออืมอืม
แต่พอวาล์วตัวนี้เปิดปึ้งจะมีอากาศไหลผ่านไอ้รูข้างล่างเนี้ยเห็นไหมมันจะมี
อืม
ฮะ
รูเล็ก
นี่นี่มีรูมีรูนี่นี่นี่
ไหน
ๆ จะมีรู
รูตรงใต้
สองฝั่งเลย
เล็กๆที่อยู่
ไอ้ส
สองฝั่ง
ข้างล่างเนี้ย
ปอยเลอร์เนี่ยเหรออ๋อนี่นี่นี่ตรงนี้มันเป็นช่องรูตรงนี้
เลย อืม อืม
เออนี่นี่นี่
เนี่ยแย่ใหญ่เลยมีรูไม่ได้นะ
ไม่รู้เห็นหรือเปล่า <laughs>
มีรูนี่แย่อย่างเดียวเลย
คือหลักการทำงานคร่าวๆก็คือว่าเวลาอากาศไหลผ่านด้านบนเนี่ยมันจะเกิด
อืม
pressure หรือว่าแรงดันด้านบน
อืม
เออเออ
เยอะใช่ไหมในขณะที่ข้างล่างเนี่ยมันจะเกิดแรงดันน้อยพอถ้าสังเกตดูรูปทรงของปีกเนี้ย
อ่า เออ
อันนี้จะวิ่งมาตรงๆแล้วหักขึ้น
เออ
อ๋อเออเออใช่
แต่ข้างล่างเนี่ยมันจะวิ่งลงมาก่อนแล้วค่อยหักขึ้น
วิ่งลงมาก่อนแล้วค่อยหักครึ่งอันนี้วิ่งมาแล้วหักครึ่งอ๋อ
อืม
ทำให้อากาศที่ไหลข้างบนเนี่ยวิ่งช้ากว่าข้างล่างเพราะว่าข้างล่างเนี่ยต้องวิ่งในระยะทางที่มากกว่า
อืม อ๋อ เออเออเออ
ทีเนี้ยมันจะทำให้เกิด downforce ตรงนี้ใช่ไหม
อืม
อืม
และทีนี้ไอ้ตัว ALA เนี่ยทำอะไร
อืมทำอะไร
คือมันก็จะปล่อยอากาศออกมาในรูนี้
ปล่อยลม
อ้าวมันเอาลมจากไหนอ่ะ
ลมที่มาจากตรงนี้เหรอ
ก็ลมที่เข้ามาในนี้ไง
อ๋อเข้าตรงนี้เราปล่อยออกนี่
อ๋อมันออกมาจากตรงนั้น
ก็เข้าทางแกนเนี้ย
อ๋อ
ข้างในโพรงเป็นโพรงเป็นโพรง
เป็นรูอ่ะเป็นช่องเป็นโพรง
เป็นช่องลมว่างั้น
อืม
ใช่เป็นโพรงแล้วก็กระจายอากาศออกสอง
แล้วก็ปล่อยออกตรงนี้ อ
อืม
ข้าง
ืม
จากเดิมเนี่ยถ้าเรามองรูปทรงของปีกมันเป็นแบบนี้ใช่ไหมแต่พอมีอากาศมาตีอ่ะมันจะทำให้การเดินของกระแสอากาศเป็นแบบนี้
อืม
มันก็จะ
อ๋อมันดันลงมา
อ๋อมันจะดันลงมาอ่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 า
มันจะดันลงมาทำให้ความแตกต่างของ pressure เหนือปีกกับใต้ปีกเนี่ยใกล้เคียงกันมากขึ้น
อืม
และที่สำคัญก็คืออากาศที่ไหลผ่านในช่องนี้มันจะวิ่งเป็นเส้นตรงมากขึ้น
เออเออเออ
ทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นก็คือว่าในขณะที่ปีกสร้าง downforce สูงสุดแบบปกติเนี่ย
อืม
บริเวณเนี้ย มันจะตีขึ้นอากาศมันจะตีขึ้น
อืม
อ่า
ทำให้บริเวณหลังรถเกิด turbulence
เออเออ
อืม
turbulence เนี่ยทำให้รถเกิด
อืม
drag หรือว่าความต้านทานอากาศอย่างที่บอกการที่ทำให้อากาศวิ่งมาข้างหลังตรงๆ
อ่า
เออ
มันจะทำให้ drag เนี่ยมีขนาดลดลง
อืมอืมอืม
อืม
แล้วก็จะเกิดความต้านทานอากาศน้อยลง
อ๋อ
ก็อย่างที่บอกก็จะทำให้วิ่งทางตรงได้ดีขึ้น
จะลู่ลู่ลง อืม
เนี่ยเคยสงสัยไหมว่าไอ้ตัวครีบของ diffuser เนี่ย
เออ
อ่า
ทำไมต้องมี
เออ
เออ
แล้วเอาไว้
สงสัย
สงสัยอยู่เหมือน
ทำอะไร
เออสงสัยเหมือนกัน
กันตอนแรกเข้าใจว่าแค่เท่
คือไอ้ตัวครีบตัวเนี้ยเวลาที่รถวิ่งไปอ่ะก็อย่างที่บอกว่ามันจะมี
อืม
Thai wake ใช่ไหมที่เป็นเหมือนอากาศไหลออกมาด้านข้างล้อทีเนี้ยถ้าเกิดไม่มีตัวเนี้ยไอ้ตัว
อ่า อืม
Thai wake เนี่ยมันจะทำให้
เออ
diffuser ทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เพราะว่าอากาศจาก
อ๋อ
Thai wake เนี่ยจะเข้าไปกวน diffuser และทำให้อากาศที่ไหลในช่อง
อ่าฮะ
diffuser เนี่ย
อ่า
ไม่เป็นระเบียบอ่ะ
อืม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 
พอไหลไม่เป็นระเบียบมันก็จะทำให้ downforce มัน drop ลง
อ๋อ
เขาก็เลยต้องมีไอ้ตัวอย่างเงี้ยมากันไม่ให้ Thai wake เนี่ยมากระทบต่อการทำงานของ
เออ
diffuser
อ๋อ
อื
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่เป็นการดีไซน์
อืม
ที่เรียกว่าทำได้ดีก็คือตัวนี้สังเกตตัวปีกนะปกติรถโดยทั่วๆไปไม่ว่าจะเป็น Lambo รุ่นอื่นๆหรือรถสปอร์ตอันไหนก็ตามที่มันมีสปอยเลอร์
อืม อืม
อ่า
ตัวยึดสปอยเลอร์อยู่ตรงไหน
ตัวยึดสปอยเลอร์
ตรงกลางเลขข้างๆขึ้นมาสองอัน
จะอยู่ข้างๆ
ตรงเนี้ย
อ่าใช่
ช่วงประมาณอย่างนี้ใช่ไหม
อ๋อเออเออ
ใช่ใช่
แต่อันเนี้ยเขาเอาไปไว้ตรงปลายสุดเลยรู้ไหมทำไม
เออเออ ตัวยึดตรงเนี้ยเหรอ
ใช่
เอาไว้ตรงปลายสุดเหรอ
อืม
รู้ไหมว่าทำไมต้องเอาไว้ที่ปลายสุด
มันต้องมีเหตุผลอีกแล้วอ่ะมันต้องมีเหตุผลอีกแล้วอ่ะ
เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเอาตัว spoiler mount อ่ะ
อืม
spoiler mount ก็คือไอตัวยึดสปอยเลอร์มาไว้ตรงนี้ใช่ไหมอากาศที่ไหลผ่านตัว
เออ
spoiler mount
อืม
มันจะทำให้บริเวณที่เป็นจุดยึดของสปอยเลอร์เกิด
อ่า
pressure สูงขึ้นกว่าปกตินิดนึงในช่วงนั้น
อืมอืม อืม
การที่ย้าย spoiler mount จากตรงนี้มาไว้ปลายสุดทำให้1อันนี้ทำหน้าที่เป็น end plate
อือฮะ
อืม
end plate อย่างที่บอกว่าตอนแรกอากาศในส่วน pressure สูงจะไหลเข้า
อืม
pressure ต่ำถ้าเกิดไม่มี
เออ
end plate pressure จะหนีจากบริเวณนี้ เข้ามาข้างล่าง
อ๋อ อ๋อจะมันจะวนวกมาอย่างเงี้ยเหรอ
มันจะวนลงมาข้างล่างและด้วยความเร็วของรถที่วิ่งเนี่ยมันก็จะวนแบบนี้
อ๋อ
อ๋
เออ
แบบนี้
อ
แบบนี้แล้วเกิดเป็น vortex
ใช่บนเลยอ๋อเทค
เป็น turbulent vortex หรือ turbulent ในที่เนี้ยก็คือเหมือนกัน
อ่า
เออ
และจะทำให้เกิด drag
อ
อ๋อืโอ้โหนี่นิดนึงก็เอาหมดแล้วเนาะ
ม
แต่การที่ทำให้มันเป็น end plate ลักษณะนี้ทำให้มันไม่เกิด vortex
เออ
ในบริเวณนี้หนึ่งละ
อืม
สองก็คือใช้เป็น wing mount เป็นจุดยึดของตัวปีก
อ๋อด้วย
แล้วก็จะทำให้ไอ้บริเวณที่อยู่ใต้ท้องปีกเนี่ย
อืม เออ
อ่า
อากาศมันไหลผ่านได้อย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด
อ๋อ
ก็คือจะไหลเป็นกระแสเป็นเส้นตรงเส้นตรงโดยที่
เออเออ
มี pressure ต่ำที่สุด แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเป็นอย่างสุดท้ายแล้วกันที่เราจะพูดในวันนี้ก็คืออีกหนึ่งจุดเด่นของ Aventador SVJ คันนี้นะครับก็คือระบบช่วงล่าง
ตรงไหน
อ๋อ
ข้างล่างไหนวะ
รู้ไหมว่าช่วงล่าง
นี่ตรงนี้โชคอยู่นี่โชคอยู่นี่
เฮ้ยเฮ้ย
คือโช้คตัวนี้
โชคก็อยู่ตรงนี้
เป็นโช้คใหม่
อ๋อ
อืม
ไม่เหมือน Aventador ตัวก่อนๆ Aventador ตัวก่อนตัวธรรมดาเนี่ยจะใช้ Öhlins
อ๋อ อ่า อ่า
แต่ว่าตัวนี้เปลี่ยนเป็นของ BWI BWI ย่อมาจาก Beijing Western Industry
อ๋
เออ
เบจิงคือปักกิ่ง
อ
ปักกิ่ง
ใช่ไหมใช่เป็นโช้คจากจีนนะจ๊ะแต่อย่าคิดว่าของจีนเนี่ยไม่ใช่ของที่ไม่มีคุณภาพนะนี่คือของจีนที่แม้แต่ลา
อ่า
ferrari ก็ใช้โช้คตัวนี้นะใช้ตัวเดียวกันซึ่งโช้คตัวนี้เนี่ยเขาเรียกว่า
อืม
MagneRide หลักการทำงานของ MagneRide ก็คือในกระบอกโช้คเนี่ยเขาจะมี particle เหล็กเป็นผงเหล็กหรืออะไรสักอย่างเนี่ยอยู่ข้างใน
อ๋อ อ่าอ่าอ่าผงเหล็ก
แล้วก็จะใช้แม่เหล็กในการควบคุมความหนืดของ fluid หรือว่าของ
อ๋อแทนที่จะเป็นแก๊สหรือน้ำมันแต่ใช้เป็นแม่เหล็กควบคุมแทนเนี่ยเหรอ
คือข้างในก็ยังมีน้ำมันอยู่แต่ว่าจะมีเหล็กเข้าไปผสมอยู่ด้วย
เอามีน้ำมันอยู่ อืม
แล้วก็ใช้แม่เหล็กในการควบคุมซึ่งมันสามารถทำได้แบบ
ดีขึ้นกว่าน้ำมันปกติเข้ามาอีก
คือมันทำได้เร็วกว่าไงแบบดีดปุ๊บเปลี่ยนเลย
อื
ก็จะเป็นโช้คแบบเขาเรียกว่า adaptive suspension
อ๋อ
ซึ่งลักษณะโครงสร้างของมันก็ยังจะเป็น push rod อยู่เหมือนเดิมเหมือนกับทาง Aventador ตัวธรรมดาเป็นแบบ
แล้วข้างในมีอะไรต่างไหม
ข้างในก็จะเป็นเรื่องของการตกแต่งไม่ได้มีอะไรต่างมากมายแชสซีอย่างเงี้ยพวกคาร์บอนไฟเบอร์ monocoque เนี่ยก็จะเหมือนเดิม
อ๋อยังเหมือนเดิมอยู่
เรื่องโครงสร้างต่างๆก็ยังคงเดิมแต่ว่าก็จะมีน้ำหนักที่เบาลง lightweight แล้วก็มีเครื่องที่แรงขึ้น คันนี้เนี่ยมั่นใจได้เลยว่าเป็นรถ Lamborghini ที่ hardcore สุดๆไปเลย
นี่1 ใน 900
1 ใน 900นี่คือเขาผลิต900คันเงี้ยเหรอ
ใช่ Aventador SVJ เนี่ยจะมีจำนวนทั้งหมด
อืม
900 คัน
โอ้
แต่ว่าจะมีเวอร์ชัน73 ที่จะมีทั้งหมด 73 คัน
เออ
แล้วก็แน่นอนว่าเดี๋ยวก็ต้องมีเวอร์ชัน Roadster หรือว่าเวอร์ชันเปิดประทุนซึ่งก็จะมีอีก 900 คัน
อืม
กับเวอร์ชัน73 อีก 73 คัน ก็เท่ากับว่ามีทั้งหมดประมาณ
อ๋อ
2,000 คันบนโลก
โอ้โห
เฉียดเกือบ 2,000 คัน
ก็ถ้ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์ได้ในส่วนตรงนี้นะครับแล้วก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งกันด้วยนะครับ
Yeah กดสับตะไคร้ด้วย
กด subscribe พับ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 
แล้วสำหรับวันนี้ Shift Gear Thailand ก็ขอลา ไปกับ
กันไปก่อน
Aventador SVJ คันสีเขียว คันนี้ เห็นสีเขียวแบบนี้แล้ว อย่าลืม สับตะไคร้นะจ๊ะ ที่รักทุกคน